สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ยอดรับนักศึกษาอาชีวศึกษาปีนี้ยังไม่ตรงตามเป้า ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คาดมีปัจจัยมาจากหลายสาเหตุค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงการรับนักเรียนนักศึกษาปีการศึกษา 2567 ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ยอดผู้สมัครยังไม่ตรงตามเป้าหมายว่าการเพิ่มยอดผู้เรียนสายอาชีพนั้นขณะนี้ได้รับทราบข้อมูลว่ายอดผู้สมัครเรียนของอาชีวศึกษายังไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็เข้าใจดีว่าความนิยมของผู้ปกครองส่วนใหญ่ยังคงต้องการให้บุตรหลานของตัวเองเลือกเรียนสายสามัญโดยเรื่องเหล่านี้คงไม่สามารถไปบังคับการเลือกเรียนของใครได้ให้ขึ้นอยู่ตามความสมัครใจอีกทั้งยังพบข้อมูลอีกว่ามีผู้สมัครเรียนอาชีวศึกษาจำนวนหนึ่งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ไม่สามารถพาตัวเองไปเรียนต่อในระดับชั้นถัดไปได้ส่งผลให้มีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเด็กบางคนเลือกไปทำงานต่างประเทศและอีกจำนวนหนึ่งก็ไม่อยากที่จะเรียนต่อในจุดนี้เราจะต้องไปสำรวจหาสาเหตุว่ามาจากเรื่องใดเพื่อนำเด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาตามเส้นทางความถนัดของตัวเองที่อยากจะเรียนรู้ อย่างไรก็ตามเรื่องการเพิ่มผู้เรียนสายอาชีพนั้นได้มอบเป็นนโยบายให้แก่ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและวิทยาลัยอาชีวศึกษาทุกแห่งแล้วว่าขอให้ยกระดับการประชาสัมพันธ์การเรียนสายอาชีพว่ามีดีอย่างไรเรียนจบแล้วมีงานทำที่ดี และที่สำคัญการเรียนสายอาชีพต้องมีคุณภาพและการทำให้การเรียนการสอนสายอาชีพจะมีคุณภาพได้นั้นเราต้องปรับปรุงความทันสมัยของการเรียนการสอนหลักสูตรและความร่วมมือกับสถานประกอบการซึ่งการผลิตผู้เรียนของอาชีวศึกษาจะต้องตอบโจทย์ตลาดแรงงาน
มันก็มีหลายปัจจัยนะครับหลายปัจจัย ไม่ว่าจะไปสายสามัญก็ตามหรืออาจจะมีความไม่พร้อมทางเศรษฐกิจนะครับก็คงต้องไปดูในสาเหตุนะครับ หากเขาไม่มีความพร้อมมีสังเกตแล้วไปบังคับเขามาเรียนบางทีเขาเรียนเสร็จแล้วก็เป็นการ drop out ซึ่งก็ มอบนโยบายแล้วให้ไปดูนะครับถ้าจะดูตัวเลขเก่าก็จะมี มาเรียนแล้วก็เรียนไปปีเดียวแล้วก็ปี2ก็ drop out ไปครับเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องไปดู ปัจจัยคือต้องแก้ทุกมิติในการทำงาน แต่ที่จุดเน้นๆก็คือถ้าใครมาเรียนแล้วต้องให้มีคุณภาพ นะครับก็การมาเรียนก็เป็นเรื่องการสมัครใจ เราจะไม่ไปชักจูงใจ ที่มาเรียนแล้วก็เพื่อเอาตัวเลขในการว่าเขาเรียนเยอะแล้วก็สุดท้ายก็เรียนไม่ครบอะไรเงี้ย คงไม่เน้นมิตินี้นะครับมิติก็คือว่า ถ้าใครเรียนแล้วก็ให้เห็นว่าจริงๆแล้วต้องเรียนให้ครบแล้วก็จบไปแล้วให้มีงานทำให้มีคุณภาพครับ
ที่ drop out ไปนี้จะมีการติดตามกลับมาเรียน
ก็ มอบแนวทางแล้วครับมอบแนวทางก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไร บางที drop out ก็อาจจะ ออกไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะครับบางคนอาจจะไปทำงานต่างประเทศเลยก็ได้ไปดูเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกัน นะครับวันนี้ก็ข้อมูลไม่มีนะครับก็เพิ่งรู้ในเบื้องต้นนะครับก็มีออกไปประมาณสัก ไม่มากนะครับไม่หลักไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มีการสูญเสียเลย เมื่อเรียนแล้วก็อยากให้เรียนตลอดครับ
สำหรับแนวทางการรับนักเรียนนักศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในปีนี้ คือ 1. สถานศึกษาสถาบันอาชีวศึกษา เร่งรัดกรอกข้อมูลรับสมัครนักเรียนนักศึกษาในระบบนักศึกษานักเรียน 2. ส่งเสริมโอกาสให้กับนักเรียนที่ตกหล่นให้มีที่เรียน โดยเปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษารอบพิเศษ ดังนี้ ประสานงานร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด สำรวจนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 ให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกในการสมัครเรียนร่วมกับสถานประกอบการชุมชน เพื่อสื่อสารและส่งเสริมการรับนักเรียนนักศึกษา เผยแพร่ข้อมูลและการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาแก่รุ่นน้อง โดยนักเรียนปัจจุบันและสื่อออนไลน์ ส่งเสริมให้สถานศึกษาอาชีวศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนกลุ่มพิเศษ เช่น ผู้พิการกลุ่มเปราะบาง นักเรียนยากจน ให้ได้มีโอกาสเรียนฟรีในโครงการต่างๆของอาชีวศึกษา